สัญญาณเตือนภัยพิบัติ หากเกิดสิ่งเหล่านี้ให้เตรียมตัวออกจากกรุงเทพ สังเกตที่อภิไธยโพธิบาท จะเกิดเหตุอาเพศนานาประการ จะเกิดกาลีขึ้นในบ้านเมือง เช่น ฟ้าผ่าแผ่นพระสุธา บังเกิดฟ้าผ่าบ่อยครั้ง ผ่าในส่วนที่ไม่ควรจะผ่า ผ่าลงใบเสมาวัด ผ่าลงศาลพระภูมิ ผ่าลงศาลเทพารักษ์ ฟ้าผ่าโรงม้าโรงช้าง บังเกิดแสงประหลาดในเวลากลางคืนดูน่าสะพรึงกลัว สัตว์ป่าวิ่งเข้าสู่พระนคร สวนสัตว์ในพระนครวิ่งหนีเข้าไปอยู่ในป่า บังเกิดแผ่นดิน เกิดแยกแตก เป็นช่องโหว่เป็นรู แผ่นดินทรุดตัว เป็นหลุมลึก ต้นไม้ถล่มลงมา แผ่นดินแตกระแหงขนาดใหญ่ แสงอาทิตย์กลับให้ความรู้สึกเย็น แต่แสงจันทร์กลับให้ความรู้สึกร้อน ได้ยินเสียงประหลาดเหมือนเสียงผีหัวเราะ ร้องโหยหวนน่าหวาดกลัว ช้างม้าออกลูกมาพิการมีสามหัวมีสองหัวบ้าง ขาเกินมาบ้าง เช่น วัวหกขา ควายเจ็ดขาบ้าง พระประธานในโบสถ์หลั่งน้ำตาเป็นเลือด เกิดมีสุริยคราสจันทรคราสและปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์อย่างอื่นเกิดขึ้นบ่อยครั้งในปีนั้น เช่นมีปรากฏการณ์ดาวตกและดาวเรียงกันหลายดวง ต้นไม้ผลไม้ที่เคยมีรสหอมหวานกลับออกผลมาเปรี้ยวหรือรสประหลาดไปจากเดิม บังเกิดฝนแล้ง อากาศแปรปรวนวิปริตผิดฤดูกาล คนออกลูกเป็นสัตว์ สัตว์ออกลูกมาผิดแผกไปจากพันธุ์ของมัน ลมพัดแรงจนต้นไม้และบ้านพัง ลมพัดแรงจนหมูสัตว์ต่างอพยพหนีหลบหายไป ลมพัดแรงท้องฟ้าแดงน่ากลัว อาจจะเกิดสึนามิ ลมพัดแรงบนท้องฟ้า บังเกิดเมฆรูปประหลาดต่างๆมากมาย ยามค่ำคืนได้ยินเสียงแปลกๆเหมือนมีผีมาพูดคุยกัน ที่ไปเกิดแล้วก็เป็นฟ้าผ่าพระเจดีย์วัดอรุณ กลางองค์พัง และผ่าคอยักษ์ขาดกระเด็น น่าสยดสยองมาก หมายถึงเหตุการณ์คนตายมากมายในกรุงเทพแน่นอนที่สุด หนึ่ง ท้องฟ้ามืดมิดผิดปกติ ท้องฟ้าเวิ้งว้าง หดหู่ เห็นท้องฟ้าสีแดง พระจันทร์สีแดง สอง จะมีสิ่งบอกเหตุที่สำคัญคือ หากมองขึ้นไปบนท้องฟ้าด้านทิศเหนือ มนุษย์จะเห็นว่าตำแหน่งของดาวเหนือ เปลี่ยนราวกับว่าอยู่ไกลออกไปมากกว่าแต่ก่อน จึงพลอยทำให้แสงสว่างของดาวเหนือลดลงด้วย ทั้งๆที่ในความเป็นจริงแล้วดาวเหนือยังคงอยู่ที่เดิมแต่แกนขั้วโลกต่างหากที่กำลังเปลี่ยนทิศ ซึ่งสื่อความหมายว่าขั้วโลกพร้อมแล้วที่จะเปลี่ยนขั้วจากเหนือใต้เป็นขั้วตะวันออกตะวันตก สาม เห็นพระอาทิตย์หรือพระจันทร์ดวงที่สองชัดเจนมาก สี่ พระแก้วมรกตเปลี่ยนจากสีเขียวจะกลายเป็นสีแดง ห้า ในวันใดก็ตามในเวลาประมาณบ่ายสามโมงจะมีแสงสว่างวาบมาจากท้องฟ้าเป็นแสงมหัศจรรย์มีประกายเจิดจ้าอย่างไม่มีประมาณ ไร้สิ่งเปรียบเทียบ เพราะเป็นแสงที่เกิดจากการปะทะพุ่งชนเสียดสีของพลังงานบวกกับพลังงานลบจากสองกาแล็กซี่ทั้งดาวเคราะห์ดาวศุกร์ ต่างได้รับแสงสว่างนี้ทั่วทั่วกันรวมทั้งมนุษย์ในโลกเสียงโจทย์ขานอึงคนึงจากกลุ่มคนทั่วทิศทางถามไถ่กันขลมว่าเป็นแสงอะไร หากได้ยินเช่นนี้แล้วให้รีบหลับตาหลบอยู่ในที่พักอาศัยไม่ต้องติดตามมวลชนออกไปเพื่อหาต้นกำเนิดของแสงบาดตาที่มีอานุภาพทำให้ตาบอดได้ทันที หก ถัดมาในตอนกลางคืนเวลาประมาณสามทุ่มจะเกิดเสียงดังกึกก้องกัมปนาทเป็นพลังงานเสียงที่มีอัตราความดันสูงเกินพิกัดปกติอย่างมากเสียงคำรามแผดก้องเขย่าขวัญเกินประมาณดังมาจากทั่วสารทิศ ทำให้แก้วหูแตกได้ฉับพลันจึงควรหาอุปกรณ์สำหรับอุดหูเพื่อป้องกันแก้วหูแตกหรือป้องกันขวัญผวาไปกับการได้ยินสรรพสำเนียงแปลกประหลาดที่บาดหูบาดใจเหล่านั้น เจ็ด คลื่นพลังมหาศาลจากจักรวาลจะกระแทกลงมายังโลกเป็นพลังงานที่เกิดจากลมพายุสุริยะ แปด ดอกเตอร์ก้องภพอธิบายว่า เราสามารถสังเกตได้อย่างหนึ่งคือถ้าเรามองไปที่ท้องฟ้าแล้วเห็นก้อนเมฆจู่ๆเมฆก็แตกลายงาหรือแตกสลายเปลี่ยนรูปเร็วพื้นที่บริเวณนั้นมีโอกาสเกิดแผ่นดินไหวสูง หรือมีสัตว์น้ำลึกเข้ามาเกยตื้นตายจำนวนมากได้พบหลักฐานอย่างมีนัยสำคัญที่เกี่ยวเนื่องกับการเกิดแผ่นดินไหวขนาดใหญ่จะติดตามมา เก้า บรรยากาศทั่วไปไม่ปกติรู้สึกอึดอัดแปลกๆหายใจลำบากใบไม้พลิกหงายพลิกคว่ำและดูหดหู่จะไม่มีนกในท้องฟ้าสัตว์ทั้งหลายไม่ปรากฏกายให้เห็น สิบ สัตว์เลี้ยงอยู่ในบ้านจะเห็นมันวิ่งลุกลี้ลุกลนผิดปกติหรือบางตัวจะนอนนิ่งน้ำตาซึมสัตว์สี่เท้าจะนอนน้ำตาไหล หรือสัตว์เลี้ยงจะมีอาการแตกตื่นกระวนกระวายหนีตายจากที่อยู่หรือเสื่องซึมผิดปกติ สิบเอ็ด แผ่นดินไหวครั้งใหญ่มาก อาจทำให้เกิดสึนามิหรือเขื่อนแตก สิบสอง เกิดภูเขาไฟระเบิดปะทุขึ้นมา เกิดน้ำพุใต้ดินพุ่งขึ้นมา สิบสาม พระอินทร์เป่าสังหรือตีกองแก้ว เสียงดังกังวานไปทั่วนภาอากาศ สิบสี่ สัญญาณเตือนอื่นๆแปลกๆจากทั่วโลก เช่น แม่จีนกลายเป็นสีแดง พายุทอร์นาโด น้ำแข็งขั้วโลกละลาย สิบห้า ท้องฟ้ากลางวันมืดมิดมากยิ่งกว่ากลางคืน จนน่าหวาดกลัวที่สุด ฝนตกเจ็ดวันเจ็ดคืน ตกสามวันก็ออกได้แล้ว สิบหก เมื่อดาวทุกดวงในระบบสุริยะและดาวนิบิรุ มาเข้าแถวอยู่ในระนาบเดียวกันเป็นเส้นตรง ส่งเชื่อมพลังสนามแม่เหล็ก บวกลบบวกลบ เพิ่มกำลังแรงแม่เหล็กเต็มที่ ส่งพลังไปยังศูนย์กลางของกาแล็กซี่ทางช้างเผือก จุดประกายขึ้นทั่วจักรวาล ทั้งแสงและเสียง ส่งพลังคลื่นแม่เหล็กสะท้อนกลับมายังดาวต่างๆ ที่เข้าแถวอยู่ให้เคลื่อนตัวไปสู่กาแล็กซี่ ไตรแองกูลัม เริ่มขบวนการเปลี่ยนแปลง สิบเจ็ด เกิดความเปลี่ยนแปลงทางด้านสภาพแวดล้อมอย่างรุนแรง ความเปลี่ยนแปลงอากาศจะไม่เหมือนเดิม สิบแปด ธรรมชาติรอบตัวทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนไป ความร้อน ความเย็น ฝน แดด ท้องฟ้า มีเมฆกระจายตัวรูปแปลกๆ กลิ่นแปลกๆในอากาศ สิบเก้า ควรออกห่างจากกรุงเทพล่วงหน้าสักสามสัปดาห์ เพื่อที่ว่าถนนจะไม่แออัด หาที่พักง่าย คือออกจากกรุงเทพเพื่อรอดูเหตุการณ์ที่จะเกิดเหตุการณ์ตามคำทำนาย แค่ไหนอย่างไร ซึ่งอาจจะรุนแรงมากเลยทีเดียวก็ได้ หนทางที่ดีที่สุดคืออำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ เพราะพระอริยสงฆ์ไปอยู่กันมากมาย รวมทั้งพระอาจารย์รัตน์ รัตนญาโน และศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เทพพนมเมืองแมนด้วย